สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมต้อนรับข้อหวยข้อเบอร์ ทุกทุกท่านทุกคนครับผมเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับสำหรับเสาร์วันหวยออกเมื่อนี้ก็ เข้มข้นมากๆครับ ในส่วนของตัวเลขโอ้เดี๋ยวนี้โทรมาหลายโทรมาตามเลขเซียนอูนะครับกะเมื่อนี้ก็สิได้ผลสรุปแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่ไปตามเพิ่นค่ำๆหลังจากที่เพิ่นดำให้ดำหน้าเรียบร้อยแล้วมีโอกาสได้เว้าได้คุยกันในส่วนของตัวเลขกับเพิ่นนะครับก็ชัดเจนแล้วสำหรับนี่นะบัดนี้แอดสิโชว์ให้เบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแน่ก่อนหน้าเพิ่นสิมาจัดการตัวเน้นให้เนาะ เห็นบ่
เห็นค่ะ
นี่ก็คือชุดเต็มเพิ่นเนาะชุดเต็มนี่เพิ่นบอกการันตีบอกว่าเข้าบนเข้าล่างเด้อพ่อพี่น้อง
ชุดเต็ม
ชุดเต็มเนี่ยครับเข้าบนเข้าล่างเพิ่นวางสั่นชุดเต็มเพิ่นเนาะ อ่า ส่วนชุดเน้นนะครับปกติก็ชุดเน้นเพิ่นสิให้สามตัวบนหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวล่างหนึ่งชุดครับพี่น้องครับผม เนาะ <coughs> นี่ครับอันนี้คือชุดเต็ม เดี๋ยววันนี้แอดสิว่อง ชุดเน้นให้ว่าเพิ่นเน้นในลักษณะใดอ่ะก่อนอื่นก็สิ เว้า เรื่องเซียนอูซะก่อน งวดนี้เป็นหยังคือล่าช้าเนาะ งวดนี้เป็นหยังคือล่าช้าพวกแต่ในส่วนของตัวเลขเซียนอู เพิ่นยากน้ำดำให้ดำหน้าอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ไปหารับจ้าง ตามเพิ่นบ่พ้อน้ำแน่จักไปหน้าผู้ใดแน่ไปรับจ้างนะ
ค่ะ
ก็เลยตามบ่พ้อแต่เลขงวดนี้เนี่ยถามว่าเพิ่นมั่นใจบ่เพิ่นบอกว่างวดนี้จะเข้าบนเข้าล่างในชุดเต็ม
โอ
เนาะจัง้จังที่เอสโชว์ไปแล้ว
ย ค่ะ
อ่าเพิ่นบอกว่าซั่นเพิ่นมาฝันนำตัวละ
อืม
เพิ่นบอกว่าฝันดี
เพิ่นน่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นถือเคสบอกว่าอย่าให้แก้ความฝันเลขออกแล้วสิแก้สู่ฟัง ว่าซั่น เพิ่นก็เสี่ยงเลขเพิ่นนี่แหละ
โอ
อืม้ เพิ่นเสี่ยงเลขเพิ่นแล้วเพิ่นมาฝันเพิ่นบอกว่าฝันดี
เอาใหม่คือบ่บอกให้ฟังเลยเนาะจะได้ตีเลขถูก
อ่างวดนี้นี่ก็ซั่นเพิ่นสิกล้าการันตีบ่เนาะบอกว่าชุดเต็มน่าจะเข้าบนเข้าล่างเนาะ
ปาติโท
เพิ่นว่าจั่งซั่น
ปาดแปดหาง
เลขแปดหางเลขแปดหางก็บ่ถือว่าหลายครับ <coughs> เอาโชว์อีกจักรอบก็ได้ เลขแปดหางนี่บ่ถือว่าหลายนะครับคันมันเข้าบนเข้าล่างอีหลีนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นพ่อพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่า ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับอ่าแอดบ่ได้การันตีว่าสิถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้ครับพ่อพี่น้องครับผมฉะนั้นแล้วใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับตัวเลขอะไร อ่าเป็นหยังก็ได้ตามเซียนอูเพราะว่าเซียนอูเพิ่นกะ ฉายาเพิ่นสิบสองงวดติดนะ
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นมาเพิ่นก็บ่ได้ไปตามเพิ่นอีกเลยหลังจากที่เพิ่นสีกมา
อืม
อ่าก็คือไปตามงวดแรกงวดนึงก็ออกสามหกเลย
แม่นค่ะ
อ่าเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาสองชุดเท่านั้นก็คือสามตัวบนชุดหนึ่งแล้วก็
สองตัวล่างชุดหนึ่ง
สองตัวล่างชุดหนึ่งอ่างวดก่อนเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่บ่เอาชุดเต็มไปบ่ อืมบ่อยากได้ชุดเต็มไปบ่ชุดเต็มนี่มีโอกาสถึกบนถึกล่างนี่เพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม ชุดเต็มแสดงว่าวันหนึ่งของเพิ่นกับเขาบนบนล่างเลยตัวนี้
อ่าอันนั้นก็บ่ได้ถามเพิ่นบอกว่าชุดเต็มมีโอกาสเข้าบนเข้าล่างบ่เอาไปบ่ว่าซั่น
อื ม ค่ะ
แต่ไปงวดนี้ก็เลยได้ขอชุดเต็มเพิ่นมานำอ่ามาฝากตอนพ่อพี่น้อง ในส่วน
อืม
<coughs> ตัวเน้นก็ <coughs> วงรถบ่
ลงรถแล้วมือนี้มือตัดสินแล้วเด้
มา
เอฟ ซี ก็รออยู่ ตัวใดเนาะตรงอกใจบุญบ่เนาะ
เดี๋ยว ตัวใดเราก็เฮ็ดเป็นความลับไว้ซะก่อน
แล้วเน้นให้บน
อืม
บนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งบ่
แม่นแม่น ก็วงเอา ไว้พี่น้องเราค่อยสิเห็นว่าเป็นตัวใดตัวใดเนาะ
ค่ะ
ส่วนช่วงช่วงนั้นน่ะก็เป็นตัวรองไป
อืม
ช่วงนั้นเป็นตัวรองไป
ค่ะผู้ใดเอางบหน่อยก็เอาตัวตัววงเนาะ
เอองบหน่อยก็เอาแต่ตัววงแต่ว่าอย่าลืมว่าสามตัวของเพิ่นเนี่ยอย่าลืมสับไปสับมา
อ่า ว่าจะเป็นอืมภายในที่เพิ่นให้นี่เนาะ
เออสับไปสับมาแต่ว่าเออเมื่อคืนนี่ใจ ใจอ่า ผมฝันเมื่อคืน
บ่
อ่า ฝันเดี๋ยวสิเว้าอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
ฝันฝันดีบ่
เอาแต่เก่าคันฝันมื้อเลขออกมันสิจบข่าวเลย
หนูก็ฝันดีคือกันเมื่อคืนนี้
อ่า คันฝันได้ตัวเลขมื้อมื้อหวยออกคืนก่อนหวยสิออกสมมุติว่ามื้อนี้หวยออกบ่เมื่อคืนนี่ผมฝัน
ค่ะ มันสิแม่นอยู่เด้
เออคันจั่งซั้นน่ะจบข่าวเลยจบข่าว
เนาะ คันฝันอีนอกต้องแม่นนี่คือบ่แม่นเนาะ
อืม ฝันจะได้ขึ้นมาเขียนไว้นะเมื่อคืน
เอ้ย
ย้านมันลืม
แม่นได้ตัวเดียวกับหนูบ่ล่ะ
สะเดิดตื่นขึ้นมามาก็เลยมาเขียนไว้เดี๋ยวสิเว้าดอกว่าฝันว่าจั่งใด
เพราะว่าเฮาเสี่ยงเลขกันเด้เมื่อคืนนี่เฮานอนหมอนเดียวกันเด้
อืม อืม
คือสิมาฝันอันเดียวกันแท้
<coughs> เอ้า นอนหมอนเดียวกันจั่งใด
นอน
นอนคนละหมอนอยู่
เออกับแผ่นเลขกันแผ่นใหญ่นั่นเด้
อืม เพิ่นสิเข้าใจว่านอนเต็งกันอยู่ก็บ่ไหวเดะ <laughs> หมอนเดียวกัน
<laughs> บ่แม่น
ฮะ
มันหมอนยาว
บ่
อืม
แล้วก็หมอนเออหมอนหมอนหมอนข้างพ่อพี่น้อง
ค่ะแม่น
มันหมอนบ่ยาว
แล้วแล้วที่นี่หนูหนูเขียนเลขเสี่ยงไว้ในนั้นเด้
หมอนข้าง หือ
หนูเขียนแผ่นเลขเสี่ยงไว้ใต้หมอนเด้
โอ้
เธอก็สิมาฝันคือฉันซั่นบ่
โอ้ก็กูฝันคนละอย่างอยู่ล่ะติแต่ว่าก็ยังบ่ได้เว้ากันนี่แต่เช้ามานี่ยังบ่ได้เว้ากันผัวกับเมียบ่ทันได้เว้ากันว่าผู้ใดฝันหยังอิหยังฝันหยัง
บ่ บ่ ว่าหยัง
อืม ทีหลังอย่าเว้าอีกจักเที่ยว่านอนหมอนหมุนหมอนเดียวกัน
<laughs>
<laughs> เจ้าสิเข้าใจว่านอนทับกันอยู่บ่ไหว
บ่แม่นมันหมอนยาว
เอาเอาเนาะอันนี้ก็บ่ลืมเนาะลืมโชว์โอ้ยกันเว้าเรื่องนี้แน่นี่เอาโชว์รถดอก
คุณผู้ชมจะหัวรอหั่นล่ะบัดนี้
เซียนอูเด้อ
นี่สำหรับเซียนอูโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่า
เน้นบนล่างเม็ดเดียวตามคำ
อันนี้คือตัวเน้นตัวบ่เน้นกะแต่ว่าเซียนอูนี่ชุดบนนี่ก็อย่าลืมตัดแน่เด้อ
บ่ว่าจะเป็นเก้าสามเก้าเจ็ดสามเจ็ดอ่าเจ็ดอิหยังจังสิล่ะให้วิ่นเอาในนั้นล่ะห้างเทียภายในสามตัวนั้นมันสิออกซับกันจังสิเนาะอืมงามอยู่ดิ
อืม หนึ่งในหันก็อยู่ในนี่ล่ะเลขเลขฝันน่ะเลขเสียไอ้เลขเอาไว้ใต้หมอนน่ะหนึ่งในหันก็อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่บอก
เอออยู่ในหันล่ะ
หนูคิดว่านี่แหละหาเก่าเนี่ยหนูมัก
เอาอันใดก็แล้วแต่ผู้มักเนาะอันนี้เพิ่นให้มาเพิ่นให้เน้นตัวใดเฮาก็ว่าจังซั่นล่ะ
สูตรใครสูตรมันเนาะ
อ่าถูกไปถูกไผถูกมันล่ะเนาะ
ค่ะ
วาสนาไผมันเป็นเรื่องธรรมดา
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับของเซียนอู
เออ เซียนอูเซียนอูโอ้เป็นคันว่านี่น่ะเซียนอูเนี่ยถูกอีกเนี่ยดังเป็นดัง
เฮ้ยประมาณนี้
ดังปานผู้พู้นแหละ
ดังปานพูดแตก
อืม
อุ้ยแต่ว่าหนูเห็นเลขเซียนอูหนูขนคิงลุกเลย
อืมเห็นบ่
เพราะว่าหนูไปขออยู่ดอนปูตาเด้
ถ่ายคลิปไว้อยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ลง
นั่นแล้วได้ตั้งมาสามโตพุ่นเนาะจังได้ยังไปฝันเกี่ยวกับเพิ่นแล้วก็ไปจุดธูปออกมาตรงใจพร้อมแหมป๊า
อืม อืม
ดบ่แม่นปู่เสียหมอลำไปเล่นอีหลีปู่ยังว่า
อืม
เอาเดี๋ยวขออ่านของเซียนอูเนาะค่ะเนาะบางคนก็ว่าอ่านให้ฟังแหน่แอจักถือบางเที่ยบ่เห็นว่าซั่นบ่ได้ยิน
ได้ ได้ได้โชว์เลขปู่ตาบ่
บ่
ได้โชว์บ่ได้บอกเพิ่นบ่
อืมไม่ได้บอก เอฟ ซี เลย
เออเลขปู่ตาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิเว้าสู่ฟังในคลิปหน้าไอ้คลิปกับฝันหลังจากที่ไปหาปู่ตามาแล้วกลับมามาฝัน
ค่ะ จ้ะ อืมบอกโอ้แสดง
เออกลับกลับมามาฝันที่ไปจุดน่ะจุดธูปนะ
ค่ะ อ่ะนี่ค่ะของเซียนอูเนาะเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนเนาะสามตัวมีสองหางก็คืออ่าแปดสองเก้าเก้าสามเจ็ดเนาะค่ะเน้นไปที่เก้าสามเจ็ดอย่าลืมตัดเลนวิ่นไปวิ่นมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ส่วนอ่าสองตัวมีสามแปดห้าสามเจ็ดสองเก้าหนึ่งสี่สามเจ็ดหกห้าเก้าและสี่เก้าเน้นเม็ดเดียวคือห้าสามค่ะเอาแคปไว้ชอบกะไปหยิบลอตเตอรี่ท่านอยู่ดอกมันหนูเบิ่งอยู่เลขเส้นอูบ่ดังดอก
โอเคไป อืม อืม ท่านอยู่ท่านอยู่แต่เช้า
เนาะมันแต่สามโมงนึง
<coughs> บ่ดังเลขเซียนอู
ค่ะเลขเส้นอูอีหลีบ่ดัง
บ่ดังเพราะเพราะว่าหกก็ครับให้หกก็ถืองวดบางนึงนะให้งวดแรกถือเลย
อื
งวดนี้ถ้าแนมดีๆถ้าเข้าบนล่างนี่ดังบ้านนี้ยังแต่ว่าไล่สูตรเลขมาแต่ไสบุแต่ว่าเราเราเป็นห้าหกสูตรพุ่นน่ะเรามาเฮ็ดเรามาคัดมาตัดออกนะ
ม ดังวันพูดแตก อืมตัดออกเหลือแค่นี้แปดหาง
อืม เลขทั้งเบิดสี่สิบตัวมาคัดออกเหลือเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอ่ะ เอาไว้เวลาเป็นไดเนี่ย
แปดนาที
แปดนาทีกว่าเนาะ
เก้านาทีค่ะ
อืมอ่ะบัดนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆในส่วนอ่าที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพ่อพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับว่าตัวเลขมันมีความเปลี่ยนไปได้แล้วก็ความเปลี่ยนไปบ่ได้ให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องทั้งช่องนำ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ครับผมเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปเป็นคลิป อ่า กับผมนี่แหละฝันเพราะว่าเป็นหยังค่อยสิเอามานำเสนอว่าติเพราะว่าฝันมือออกพอดีปกติผมบ่แม่นว่าสิมาฝันตัวที่บ่แม่นว่าสิมา อ่านั่นฝันอย่างเดียวมา ออกคลิปอย่างเดียวบ่แม่น เพราะว่ามันสำคัญอยู่คันผมฝันมือหวยออกนะ มันสำคัญมากๆก็เลยสิเอามาเว้าสู่ฟังคาเทียเพราะเป็นแนวทางของ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้เนาะ
ค่ะ
นะจังได๋ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมโชคดีมีชัยสุขูสุคนให้โชคๆมันๆครับผมร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่สองสู้ขู่สุคนครับส่วนรางวัลที่หนึ่งแอดจองแล้วครับผมสวัสดีครับ